อันนี้ก็อยากให้ภาพนี้ให้ญาติโยมได้ดูเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้เห็นภาพนี้ เพราะว่าหลังจากวันที่ 22 คือวันจันทร์แล้วเนี่ย ภาพโบสถ์ฟอร์มนี้จะไม่มีอีกแล้ว จะไม่เห็นอีกแล้ว ถ้าเราจะสร้างใหม่หรือบูรณะใหม่ให้มันเหมือนเก่าก็คงจะไม่เหมือน เพราะว่าเราตัดประมาณ 2 เมตร ส่วนที่เป็นปูนเนี่ย ใต้ยอดนี่ลงมา ไอ้ที่เป็นเหมือนรูปตาสองดวงอ่ะ เหมือนดวงตาสองดวงข้างบนนี้จะไม่มี คือการสร้างใหม่ จะไม่มี แต่ก็ เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะทำช่วงไหน เพราะว่าเกี่ยวกับงบประมาณ
ชาวบ้านแถวนี้เขาทราบกันหรือยังคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ก็ทราบไม่กี่คนหรอกที่ทราบเพื่อนบ้านแถวนี้ก็ทราบหมด
อ๋อค่ะ
เพื่อนบ้านแถวนี้ แต่ฝั่งนู้นเราก็ไม่ได้บอกเขา ไม่ได้บอกได้แจ้ง แต่เขาก็คงจะรู้ว่าเราบูรณะ <laughs> เพราะว่ามันนั่งร้านเราตั้งมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้ว ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา5 เดือนแล้ว จ่ายค่าเช่าไป5 เดือนแล้ว
ความจริงแล้วถ้าเผื่อว่ามันแบบยังใช้ได้อยู่ยังมีสภาพที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ใช่ไม่เปลี่ยนหรอก
แต่ด้วยที่ว่ามันตอนนี้อาจจะอันตรายหรือว่าอาจจะพังทั้งหมดก็ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ใช่ใช่ เพราะทางอำเภ
อืม
อนั้นน่ะมา <coughs> บอกเราให้ยกลง ให้ยกลงแล้วก็ไม่ให้ใช้ด้วย ไม่ให้เราใช้ภายในด้วย เพราะว่ามันอาจจะถล่มลงมาทับ คน
เจ้าค่ะ
เขาจริงๆก็บอกเรานานแล้วแต่เราก็ประวิงเวลาว่ามันซ่อมได้อยู่มันคือมันเสียดายอะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอช่างจะมาซ่อมจริงๆว่าโอ้ไม่มีใครกล้าทำหรอก ช่างเหล็กก็ <laughs> ช่างเหล็กก็ถอยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่มาอีกแล้วว่ามันอันตรายว่างั้น มาประชุมกันใหม่ว่าจะทำยังไงก็เลยตกลงใจกันว่ารื้อ ทางบริษัทช่างก็บอกว่ารื้อก็รื้อ
อืม
คือตัดส่วนที่เป็นปูนนะ จากข้างบนลงมาถึง นาฬิกา ประมาณ2 เมตร 2 เมตร 3 เมตรนี่แหละ ในยอดไก่มาถึงบ่ามาถึงไอ้ พันลมเนี่ย7 เมตร ตรงนี้สูงทั้งหมด26 เมตร
เจ้าค่ะ
จากพื้นเนี่ย
จนถึงยอด
จากพื้น ถึงยอด
ไก่เลย
26 เมตร
แล้วเดี๋ยววันจันทร์ ไก่ก็จะหาย แล้วถ้าจะมีการสร้างใหม่เจ้าค่ะ ก็จะให้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
รูปแบบคงจะเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อิฐที่เราจะก่อเพิ่มไปอีก พอเรารื้อออกตรงที่มันแตกมันร้าวที่ซ่อมไม่ได้นะรื้อออกมาส่วนที่เป็นพื้นระฆังมันจะมีพื้นที่เขาเทปูนไว้ เป็นพื้นระฆังเราจะรื้อถึงตรงนั้น แล้วจะก่ออิฐขึ้นไปอีก ประมาณ50 เซนหรือ60 เซนก็ยังไม่ได้ตกลงกันต้องมาประชุมช่างอีกทีหนึ่ง
แล้วระฆังเอาลง
เอาลง
และจะเอาขึ้นไปอีกไหมคะ
ไม่เอาขึ้นนะจะวางไว้ข้างล่าง ในห้องเพื่อให้ญาติโยมได้
ค่ะ
ปิดทอง
เจ้าค่ะ
ก็เมืองไทยเราปิดทองพระพุทธรูปนะที่นี่ก็มา <laughs> โยมก็มาเคาะระฆังปิดทองระฆังก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีบวงสรวง
ใช่เราจะบวงสรวงบอกกล่าว
ค่ะ
เทพเทวาภูมิเจ้าที่ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ บรรพบุรุษของที่นี่ เพราะว่าเขาสร้าง เขา ก่อร่างสร้างตัวด้วยศรัทธาของเขามา
เจ้าค่ะ
เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เราก็ ทำพิธีเพราะโบราณ ชาวไทยเราเนี่ยชาวพุทธก็เราก็เชื่อว่ามีภูมิเทวดาที่อาศัยอยู่ในเรือนร่างบ้างเจดีย์
เจ้าค่ะ
จอมปลวก ภูเขาเหล่ากาต้นไม้เนี่ยมีรุกขเทวดารักษาดูแลอยู่ ก็เพื่อที่ไม่ให้มัน มีอะไรในจิตในใจเราก็จะทำพิธีส่วนนี้คือบอกกล่าว เทพเทวาภูมิเจ้าที่ว่า สิ่งนี้เราจะ มีการเปลี่ยนแปลงมีการบูรณะ
ก็ดีเจ้าค่ะ <chuckles>
หรือจะเรียกว่าบวงสรวงก็ได้ แต่เราอาตมาก็ใช้คำว่าบอกกล่าวเราไปอยู่ที่ไหนเราก็บอกกล่าว
เจ้าค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนอาตมามาอยู่ที่นี่อาตมาก็บอกกล่าว ก็ อาตมาก็เชื่อตามนิมิตของหลวงปู่เหลืองอุปัชฌาย์ ที่ท่านมา พักและท่านมาทำพิธีเปิดป้ายวัดนี้ มีนิมิต ที่ท่านมาพักอยู่ท่านบอกว่า มี คนแต่งตัวสวยงามเหมือนกันพากันแห่รอบโบสถ์นี่3 รอบ ยิ้มแย้มแจ่มใสและพากันออก ไปทิศนี้แหละเนี่ยพอก็แห่3 รอบแล้วก็ออกไปทิศนี้ อาตมาก็ถามหลวงปู่ว่ามันมีความหมายว่ายังไงหลวงปู่ท่านบอกว่า เขาเปิดทางเขาดีใจ
ค่ะ
ที่สถานที่นี้หมายถึงพระพุทธศาสนาเราได้มาสืบทอดก็เอาคำหลวงปู่ว่า เขาเปิดทางเขาดีใจ เหมือนเขาได้ปรับภพภูมิหรือเขาได้ไปอยู่ใหม่เหมือนได้บุญจากเรา
เจ้าค่ะ
ต่อไปเขาจะได้บุญจากเราว่าเราได้มาทำบุญมาสวดมนต์มาภาวนา ญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี้ย มันก็จะมีอานิสงส์ให้เขาได้
อืม
เปลี่ยนภพภูมิให้ดีขึ้น เขาพากันดีใจแล้วก็ ออกไป นี่นิมิตหลวงปู่อาตมาก็มั่นใจอย่างนั้นเพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่มงคลที่สุดแล้ว
เจ้าค่ะ
เพราะภูมิเทวดาตั้งแต่เรามาอยู่นี่ชุ่มเย็นทุกอย่าง
ตอนนี้ก็เย็นเจ้าค่ะ
น่ะตอนนี้เทวดา <laughs> ตอนนี้ก็เย็น
<laughs> นิมนต์พระอาจารย์
เนี่ยสังเกตไหมเวลา
<chuckles>
ถ่ายทำไลฟ์สดทุกที
ใช่ทุกครั้ง
ฝนจะตก
เหรอเจ้าคะ
จะอย่างนี้
ตอนนั้นเหมือนกันที่นวลจันทร์
ค่ะ กับมารินีกับพี่ปริยาไงค่ะใช่ค่ะ
มารินีช่างบ๊อบ
ค่ะ
จำได้ไหมที่ถ่าย
ค่ะ
ก็อย่างนี้แหละ
ตอนซื้อ
อ๋อเย็นชุ่มฉ่ำเลยเจ้าค่ะ
มา ข้างบนค่ะเชิญด้านในเลย ค่ะ
เอามาตั้งตรงนี้เพื่อไม่ให้ ไม้โครงสร้างมันผุ เราอาจจะตั้งนานหลายปี <laughs> หลายเดือน ก็ป้องกันไว้
ตอนนั้นที่เปิดป้ายกี่ปีมาแล้วเจ้าคะ
8 ปีอันนี้จะเข้า3 ปีแล้วนี่
ค่ะ
2 ปีครึ่งแล้ว ถึงเดือนกันยาก็3
อืม
ปีถ้วน
เร็วนะเจ้าค่ะ
บ้านบาทหลวง เร็ว
ค่ะ พระอาจารย์คะตอนที่ซื้อโบสถ์ตอนหลังแรกเนี่ยมีการพูดกันไหมคะว่าจะต้องซ่อมแซมอีกกี่ปีในข้างหน้า
เราไม่ได้พูดเลยเพียงแต่ว่าเราคิดอย่างเดียวว่าขอให้มีสถานที่
เจ้าค่ะ
ยังไงก็ได้จะเก่าจะใหม่ก็ไม่เป็นไรขอให้มีสถานที่เพราะเราคิดแบบคนไทยว่าอยู่ไปทำไปบูรณะไปซ่อมแซมไป คิดแบบอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันไม่จำเป็นเราก็ยังไม่ทำเพราะว่าช่วงนี้เราใช้งบประมาณในการบูรณะไม่มีเงินสะสมเลย ไม่มีเงินสะสมก็ไม่คิดว่ามันจะทำแต่ว่า เรามาทำด่วนก็คือหนึ่งทางอำเภอคล้ายๆว่าบังคับเหมือนกันบังคับว่าเราต้องรีบเราต้องทำนะ ถ้าไม่งั้นจะโดนปรับเนี่ย มีหนังจดหมายมา2ฉบับ3ฉบับก็มีแต่จะปรับจะปรับแล้วก็เขียนโนติสมา
เจ้าค่ะ
ครั้งละ 6,000 ยูโรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ดำเนินการตาม step 1 2 3ทำไมเราไม่เสนอแผนในการปรับปรุงบูรณะเนี่ยจะปรับอย่างเดียว <laughs> ทางอำเภอไม่ช่วยแต่จะปรับ <laughs> ก็แปลกเหมือนกัน
<chuckles>
นะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเนาะ
เจ้าค่ะ
ที่อยู่บนยอดนั่นคือกระทะทองเหลืองนะคะ
อ๋อ
กระทะค่ะ ไปตัดหูออก นั่นคือกระทะทองเหลือง
แล้วเอามาติด
มันหาที่ครอบไม่ได้
ท่านหาที่ครอบไม่ได้
ก็เลยเห็นกระทะทอดปลาท่องโก
เห็นกระทะทอดปลาตั้งโกค่ะ
<chuckles> อ๋อ
ท่านเอามา
ความคิดสร้างสรรค์ได้เยี่ยมยอดมาก
ค่ะ ท่านเอามา ค่ะ ท่านเอามา
เบียร์
ตัดหูออกอะค่ะ